เป็นไปได้ ทำไมอ่ะ ก้นเขาอ่ะ
อุ๋งอิ๋งเข้ามาในโรงหนังนะครับ
ผมเล่นอยู่3 คน
พบ FC
ว่า stand-in ต้องไม่ใช่คนนี้ก็ต้องเป็นคนนี้
ทำไมจะให้เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นก้นแสดงเป็นก้น
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่า
คนไหนที่มาช้านะครับ หาหมองดังเลยคนอีสานยกมือนะครับ โอ้โห อาญาเลยเข้าใจคำว่าอาญาอยู่หรอกเนาะ ไหนคนไหนเคยดูหมอลำสาวน้อยเพชรแพงยกมือนะครับ อาญา สุดยอดอีหลีอบอุ่น พออยู่ซื้อไว้ เดี๋ยววันนี้นะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับไหนคนไหน
คนมาดูหนังเยอะแยะเลยครับพี่น้อง
เคยดูคายอ้อ มากกว่าหนึ่งรอบยกมือครับ
เต็มทุกรอบครับดูฮะโรงนี้เต็ม เต็มเลยนะ
อันนี้รอบสองเนาะไหนคนไหนดูสามรอบแล้ว อันนี้รอบที่สามไหนคนไหนดูรอบที่สี่รอบนี้มีไหม ฮะ สี่รอบ สุดยอดมากนะครับ อยากให้มีภาคสองต่อไหมครับ อยากให้มีเนาะโอ้ฉะนั้นคือเดี๋ยวให้ผมเอาเรื่องแรกให้รอดก่อนเนาะ เอาภาคนี้ให้รอดก่อน นะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ปกติก็จะมีพี่นิกพี่การโทรหาทุกคนเลยวันนี้พี่นิกนะครับมีร้องเพลงใส่เสียงบันทึกเสียงพี่การทัศนะถ่ายละคร พี่อ๊อฟมีนัดกับหมอนะครับศิลปินดารา นะครับก็เลยแบบนะครับวันนี้มาเพียวๆกับพี่ลากันเลยยินข่าวว่าปิดประตู เน้นๆแล้วเนาะเพราะว่าลุงอิงสิบอกเลขได้ป่ะนี่ คนข้างนอกพวกหูดอกโลกบอกโลกตัวได้คน โอ้แรงสดจะดีไหม เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อกันคนไหนอยากได้เสื้อขายอ้อครับ นี่
มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
วันนี้เรามีเสื้อ3ตัว นะครับ
คิวดูทุกวันเลย
คนไหนตอบเร็วคนไหนตอบถูก นะครับ
ตอบถูกนะตอบถูกไม่ได้นะต้องตอบถูกนะ
เอาลงถามเลย
ต้องตอบให้ถูก
เดี๋ยวผมจะดูนะครับ
เอาใหม่ตอบให้ถูกนะ ตอบให้ถูก
ยกแล้วก็ตอบพร้อมเด้ต้องถือเมืองมาผู้ใดตอบก่อนผู้นั้นถูก ถามได้ลูก
เรียกว่านี่ออกอีหยัง
หนูจะถามว่า อุ้ยตื่นเต้นแม่ เราจะถามว่า ตอนจบสุดท้ายที่มันเป็นเพลงล่ะนั่นเราอยากถามว่าไปซื้อเพลงหยังค่ะ
เอาละไปเรื่องแล้ว
นี่ครับ
ใจใครล่ะนี่
คือไม่รู้ว่าผู้ใดบนผู้ใดมุนอุ้ยปุ้ยหมดเลยมันคือช่วยถูกหมดทุกคนเลยเอาคนที่ตอบถูกเมื่อกี้มือจับหูครับมือจับหู
เออ เออ
มือจับหูพร้อมๆกัน มือจับหูแล้วก็คนไหนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคนนั้น โอ้คนนี้ได้ก่อนครับ คนนี้เร็วกว่าเพื่อนนะครับแจกเสื้อตัวหนึ่ง ครับตอบถูกยุครับตอบถูกยุแต่ว่าเราเร็วกว่าหมูเราจับหูแล้วมันยกโทรศัพท์เร็วกว่าหมู จ้าขอบคุณครับ เอาเงี้ยหน่อย
ครับ
นะครับวันนี้ทักทายแฟนๆครับ
มีคำถามใช่ไหม ให้ผมถามใช่ไหม ได้ อุ้ย yes <laughs> ฮัลโหลเบบีเนี่ยสวัสดีครับ ผมมีคำถามเหมือนกัน เออ ทุกคนใครที่เคยดูแล้วครับมันจะมีเหมือนจะมีผีสองตนเนาะ
แล้วคนที่ยังไม่ได้ดูล่ะ
เอาเออว่ะเรื่องใหญ่แล้ว
คนไม่ได้ดูเยอะเลย
งั้นเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
หรือดูแบบตัวอย่าง
เอาดูตัวอย่างแล้วกันเนาะ ผมจะถามว่าไอ้ชัยอะครับ เป็นอะไรตาย
เออ
เขายังไม่ได้ดู
นะหลายคนยังไม่ได้ดู
เต็มเลยครับเต็ม
เอาผมถามง่ายๆก็ได้
ตอนนี้เต็มโรงเลยนะฮะ
เดี๋ยวเพราะว่าเมื่อกี้ขอผ่านไปก่อนให้เฮียหน่อยเพราะว่าคนไม่ดูเยอะเลย
ขายอ้อ พี่น้องยังไม่ได้ดูมาชมเลยนะขายอ้อ
หลายคนคงไม่ดู teaser
เมื่อวานก็เต็มวันนี้ก็เต็ม
วันนี้ตอบก่อน
มาเลยครับ SF นะครับที่บางพีนะ
อีเดี๋ยวอีเดี๋ยวเขาบอกเอวเสื้อกันอยู่ข้างบนยัง
บิ๊กซี
โอ้โหคนเสื้อขาวครับ พี่เสื้อขาวครับ
ข้างไหน
เราตอบเร็วกว่าโม เอาเฮียหน่อยมอบครับเฮียหน่อยมอบ
ถามในหนังหรือถามอะไรเนี่ยเดี๋ยว ครับ
เอาเสื้อตัวสุดท้าย
นี่คนนี้ก็อยากได้ จะถามอะไรนี้ก็ถามตอบได้
ผู้อำนวยการสร้างหนังชื่ออะไรครับเรื่องนี้ คนไหนครับเฮียหน่อย โอ้โหขอบคุณครับพี่สาวคนสวย โอ้เราอยู่ไก่เราตอบเร็ว นะครับเอาโปสเตอร์อีก
แล้วก็สติกเกอร์
โปสเตอร์สติกเกอร์นะครับเพราะว่าเราอยู่โรงหนังอีกประมาณกี่นาทีพี่
เลทให้15 นาทีนะคะ
ตอนนี้กี่นาทีเหลืออีกกี่นาที
ตอนนี้เหลืออยู่อีก
8 นาที
ประมาณ6 นาทีค่ะ
โอเค6 นาทีเอาเดี๋ยวเราแจกสติกเกอร์คนไหนอยากได้บ้างครับสติกเกอร์ นะครับถือว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์ด้วยกันอ่ะ มีกี่ใบลูก 5 ใบ คนไหนอยากได้5คนแรกมารับก่อนมาที่นี่ได้เลยครับ5คนแรกครับ5คนแรกครับ1 2 3 4 5แล้วครับ เดี๋ยวใหญ่เจ้าเสือได้แล้วกันเอาอีกบอร์ดสติ๊กเกอร์ เอาอันนี้ติดนิดนึงเอาอีกแจกเลยลูกแจกเลย ครับ นี่ เอาดีเจ้านี่ นี่ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์คายอ้อสติ๊กเกอร์อย่างดีเลยครับ นี่เหลืออีกไหมลูก เหลืออีกกี่อัน
ค่ะ
5คนยังได้คนไหนอยากได้5คนครับขออีกครับเป็นสติ๊กเกอร์ติดรถติดอะไรได้หมดครับ5คนแรกครับด่วนนะครับ5คนแรกครับ5คนแรกอันหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วสองสามมาแล้ว สี่ห้าเอาไปให้เจ้าข้าวเจ้าไปที่คอใกล้ก่อน ย่านบ่ทัน เข่ามานี่เรียนเกี่ยวกับท่านโม เอาลูก โอ้ขอบคุณมากครับ มีห้าเนื้อหก เอามีหกคนเอา เอาเดี๋ยวให้ตรงนี้แล้วกันคือว่าผู้อาวุโส
สวัสดีครับพี่แอม
ครับ
เอา
เอาได้ครับ
จอดรถยาก
เดี๋ยวเป่ายิงฉุบครับสองคนสุดท้ายเป่ายิงฉุบ โอ้ได้ไหมโอ้ได้นะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันมาดิ ขอทุกคนนะครับขอทุกคนเลยเดี๋ยวภาพนี้จะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับทางจะลงเพจเมเจอร์ลงเพจหลักเราด้วยขอทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับเปิดแฟลชนะครับ ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับภาพนี้ยิ่งใหญ่มากเลยแฟนๆตาบาบีหนาแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลงเพจ
แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
เอาพี่แบวมาแล้วเอาทักทาย2 นาทีพี่แบวมาเร็ว มาพี่แบวมาแล้วเอาเดี๋ยวทักทายแฟนคลับลูก
สวัสดีค่ะ ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะหรือว่าอีแบวค่ะ หรือว่าอีแบวนะคะออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะทักทายพี่น้องนะคะ ขอให้ชมภาพยนตร์กันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลงเพจของนะครับ SM Big C บางทีเรานะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับขอทุกคนเลยนะครับขอทุกคนเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับขอทุกคนนะครับขอทุกคน
เปิดแฟลชเร็วๆคิวเปิดแฟลช
นะครับเดี๋ยวเราภาพเราจะได้ยิ่งใหญ่นะครับ เปิดแฟลชนะครับเปิดแฟลชแล้วก็ชูขึ้นมานะครับเตรียมถ่ายรูปกันนะครับขอทุกคนเลยนะครับขอทุกคนเลยเปิดแฟลชนะครับ
นั่งดีกว่า
ขอทุกคนนะครับภาพจะได้ยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้เฮาสิได้บ่แม่นเฮา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เปิดแฟลชนะครับ ขออีก1 นาทีขอนาทีนึงขอเยอะๆเลยนะครับขอเยอะๆเลย
อยากเห็นนักแสดงใกล้ๆบ่เคยมาเห็น
มานะครับหนึ่งถ่ายรูปกันนะครับ
หนึ่งสอง
สูงสูงครับสูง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 
สูง
Hello baby.
Hello baby.
เดี๋ยวคลิปนะครับ เป็นคลิปมาเนี่ยเมื่อกี้
แล้วอะ Hello baby.
เดี๋ยวนะครับ เป็นคลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ พอผมนับหนึ่งสองสามคายอ้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องชาวไทยเฮนะครับ พูดพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามอ้อคายอ้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องชาวไทย
เฮ้โอเค
เอานะครับ เอานะครับ อ่ะชูมือครับ ชูแฟลชครับ
สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามคายอ้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทย และพี่น้องชาวไทย ปลอดภัยทุกชีวิตครับ
สดๆจาก SM Big C บางพลีนะครับ สุดยอดมากครับ